สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Final Fantasy ภาคใหม่นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้ก็จะเป็น Final Fantasy กราฟิกถือว่าใช้ได้เลยนะครับนะอารมณ์เหมือนการเล่นภาครีเมคเลยนะครับแต่ระบบการต่อสู้ก็จะเป็นระบบดั้งเดิมของเกม Final เนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันเลยสำหรับ Final Fantasy ภาคใหม่ในเวอร์ชันมือถือครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูgameplay ในช่วงแรกกันเลยนะครับเกมนี้ตอนที่เราจะเล่นนะครับต้องต่อ VPN ในส่วนของตัว ออสเตรเลียหรือว่า US นะครับในการเล่นด้วยนะนี่ครับการต่อสู้ก็จะเป็นแบบนี้สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลยยาดาเกมเซ็นเตอร์ถูกและดีเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเลยมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Arknights Call of Duty Mobile Tower of Fantasy Honkai Impact หรือแม้กระทั่งเกมใหม่ Metal Slug Awakening และเกมอื่นๆอีกมากมายที่นี่เลยยาดาเกมเซ็นเตอร์ นี่กราฟิกก็ถือว่าอลังการใช้ได้เลยนะครับ ปล่อย skill ครับ นี่สายฟ้าไป เดี๋ยวรอก่อนนะครับรอ skill ไฟก่อน ฟันธรรมดาก่อน รอไฟครับรอไฟ นี่ โดนไฟข้าหน่อยนี่เอาไฟอีกไฟอีกนี่ สายฟ้าไปหนึ่งกระบวนท่าครับ thunder ผมไม่เป็นไรเลยลูกพี่ นี่ cutscene ดูดิครับอลังการงานสร้างแท้ๆนะตอนต่อสู้หรืออะไรแบบนี้นะ คือใช้ได้เลยท่านผู้ชม นี่หลบเหรอโอ้ my god โดนแล้ว พระเอกเราเฮ้ยเปิด ulti ร่างสองโชว์หน่อยสิ <laughs> มาเดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาใครก็ไม่รู้นะไม่รู้จักตัวละครไม่มีข้อมูลนะเหมือนพระเอกความจำเสื่อมหรือว่าสมองกลับหรือว่าอะไรไม่รู้นะผมก็เดามั่วไปนะ จะโดนไหมเนี่ย หลบได้ครับ นี่ มันมาอีกร่างหนึ่งละ มา skill ครับ นี่มีฮิลตัวเองด้วย ถ้าโจมตีก็เปลี่ยนไปนะ มาครับ เมื่อกี้เป็นไฟใช่ไหมอันนี้เป็นน้ำแข็ง เอ้ย รอครับเดี๋ยวรอแบบ skill แบบเต็มๆหน่อย นี่ นี่โคตรอลังการอ่ะ มีดีที่ heal นะครับสามารถ heal ตัวเองได้นะ โคตรโกง แช่ไป แช่ไป เฮ้ยมัน skill สวนกันพอดีเลยนะ จังหวะการต่อสู้นี่โคตรมันเลย ดูครับ ไอ้ อลังการแบบเบ้อๆเลยนะ เหมือนเราจะสู้ไม่ได้อีกแล้วนะครับแพ้ไปเนี่ยครับตัวละครก็จะเป็นฉบับมินิแบบนี้ด้วยนั่นเองผู้ชมครับบางฉากเราสามารถกด skip ได้เลยนะ ในช่วงแรกที่ให้เล่นตัวละครมินิในช่วงฝึกสอนนะครับ เราสามารถ skip ได้หรือว่าเราจะเล่นก็ได้อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะถ้า skip เขาจะส่งเราไปสุ่มกาชานั่นเองผู้ชมครับถ้าทำการดาวน์โหลด patch ตัวเกมเสร็จเรียบร้อยนี่เข้าต่อสู้แล้วกันนะครับผม skip ข้ามรัวๆเลยนะไม่ต้องเดินไปเดินมาอยู่นะครับนี่เราเข้ามาต่อสู้พอเวลาที่เข้ามาต่อสู้นะครับตัวละครจะเป็นตัวใหญ่แบบปกตินะการต่อสู้ก็จะเป็นการเล่นแบบ turn-based นะครับมีในส่วนของตัว เกจพลังนะครับที่วิ่งไปวิ่งมาเนาะแล้วก็ skill แต่ละอันนะครับก็จะใช้ในส่วนของตัวเกจพลังที่แตกต่างกันไปนะครับ นี่ก็สามารถเปิด auto ได้ semi auto เร่งความเร็วได้เปลี่ยนได้นะว่าจะเป็นโจมตีหรือว่าป้องกัน เนี่ยสลับไปสลับมาได้นะครับ สะดวกสบายนะครับสำหรับแฟน Final อยู่แล้วนะครับ auto เลย อันนี้ป้องกันโจมตีไป auto ไปลูกพี่ เร่ง speed ด้วยนะครับ นี่ครับใช้ skill แบบรัวๆแบบสบายๆ ก็จบกันไปแบบนี้เลยเห็นปะ นี่ครับมันมี3 wave นี่โดนไปโดนไป คือภาพสวยมากนะครับ ตอนที่เปิดฉากตอนที่ต่อสู้ในช่วงแรกอะ
当然の結果だ。
ดูภาพอลังการไหม นี่ คือรอบแรกครับเราอย่างที่บอกไปนะมันจะได้เล่นตัวละครตัวเล็กๆประมาณนี้เดินไปเดินมานะครับแต่แล้วเดินไปเดินมาเนาะหลังจากนั้นนะครับเขาจะพาเราไปสุ่มกาชาแล้วก็เข้ามาเล่นแบบนี้แบบที่ผมเล่นนะครับเขาจะส่งเรามาที่หน้าเมนูประมาณนี้นะนี่อันนี้จะเป็นหน้าเมนูนะครับการเล่นหลังจากจบช่วงฝึกสอนนะครับมันจะเป็นแบบนี้ เราค่อยๆเล่นไปทีละด่านเนาะในแต่ละด่านมันก็จะลุยภารกิจมีเนื้อเรื่องให้เราดูหรืออะไรแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับ ประมาณนั้น ส่วนอื่นๆในเกมนี้มีอะไรบ้างนะผู้ชมเรามาดูกันอย่างเช่น นี่ครับกาชานะ คือเกมนี้ก็จะมีพวกกาชานะครับที่เป็นจุดขายของเกมแนวๆนี้อยู่แล้วนะ มันก็มีตู้นะครับเดี๋ยวเราดูนะ นี่ครับมี rate drop อยู่ นี่ครับ rate โอ้โห 0.15625% นะ โอเค นี่ rate อาวุธต่างๆ นี่ครับ โห confirm นะอันนี้เหมือนเราสามารถเลือกอาวุธที่เราต้องการให้มันเพิ่ม rate ได้ใช่ไหมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ดูครับ คือเจ๋งมากๆเลยนะ แล้วนอกจากนี้นะครับเราสามารถทำอะไรได้อีกใช่ไหมไปดูเมนูที่2กันนะครับ เมนูที่2เนี่ยจริงก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวละครนะครับแต่ว่าเราต้องทำการเล่นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อทำการปลดล็อกแล้วก็มี summon นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวอาวุธนะครับ อาวุธของเกมนี้นะครับเราก็ทำการตีบวกได้นั่นเองนะครับ นี่ครับทำการ เพิ่ม status นะครับ ก็คือการเพิ่มเลเวลของตัวอุปกรณ์ของเรานะครับ ตัวนี้ นี่ max ที่ 20 นะ กดไปเลย ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราบวกอาวุธ ตัวนี้ถึงประมาณ 20 แล้วเนาะ แล้วมันยังสามารถ unlock เพิ่มเติมได้นะครับ แต่เราต้องใช้ เลเวลไม่ใช่เราต้องใช้ item นะ ถ้าสมมติว่าเราจะปลด limit level cap นะครับ จากเลเวล 20 เป็นเลเวล 30 เนาะ จะใช้ item ตัวนี้ ประมาณนั้น ประมาณนั้น อ่ะ เราออกนะครับ อาวุธอันอื่นๆก็เช่นกันนะครับทำเหมือนกันเลยเนาะ ถ้าจะตีบวกนะครับ ชุดเกราะนะครับ มัน convert ได้ มัน convert ไปทำอะไร อ๋อ ได้เป็นการ์ดมาเหรอ พอ convert ปุ๊บเราก็จะได้การ์ดตามนั้นตามนั้น ถัดมา อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เหมือน skill นะครับ หรือว่าเป็นเกี่ยวกับตัวธาตุนะครับ อย่างอันนี้เป็นไฟ Thunder สายฟ้า อะไรแบบนี้นะครับนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ตรงนี้ผมไม่สามารถดูได้ เราต้องเล่นตัว chapter 2 หรืออะไรแบบนี้ อันนี้จะเป็นปาร์ตี้นะครับ อันนี้ solo party นะครับ ก็จะเป็นทีมเรานะครับ ตอนนี้เรามี 2 ตัวละครใช่ไหม ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ แล้วก็แต่ตัวใส่ item อะไรบ้างนะครับ ใส่ในส่วนของตัว เรียกว่าเป็น พลังเสริมหรือเรียกว่า orb ก็ได้นะ ไอ้ลูกแก้ว ไอ้ที่เราเห็นเมื่อกี้ เนี่ยครับ มันสามารถเลือกมาใส่ได้นะ มี ability มีอะไรแบบนี้นะครับ มันก็แนะนำกันไป โอเค ไม่ต้องแนะนำเยอะแล้วพี่ เนี่ยเราสามารถเอามาใส่ได้ แล้วก็จะบอกว่าจะเพิ่มอะไร ต้องดูคุณสมบัติตัวละครด้วยนะครับ ว่าเป็นธาตุไหน ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแหละ แล้วก็เกมนี้นะครับ มีโหมด co-op ด้วยนะครับ คิดว่าน่าจะเล่นกับเพื่อนได้อยู่นะ ถือว่าดีนะสำหรับใครที่แบบอยากจะเล่น co-op กับเพื่อนๆนะครับสุดท้ายก็จะเป็นกาชา หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้จะเป็นหน้าหลักเนาะ ตัวเมนู Home นะครับ เดี๋ยวมันติดอะไร เมนู Home นะครับ เวลาที่เราเข้ามาที่ Story อะครับ เนี่ย มันจะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไร เหมือนเป็นภาคของ Final หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้เห็นปะ เนี่ย มันมีอยู่ทั้งหมด 3 ภาค ในนี้นะ เหมือนเนื้อเรื่องต่อกัน ผมไม่ใช่แฟน Final นะครับ ให้ข้อมูลอะไรผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ จะเป็น Solo Content นะครับ เดี๋ยวมันจะเปิดเนาะ นี่ Co-op Content แล้วก็มีพวก Event นะครับ นี่ เดี๋ยวก็จะเปิด แล้วก็ตรงนี้เราสามารถรับพวกของรางวัลต่างๆได้เนาะ เกมนี้นะครับ มีไอ้นี่ด้วยนะครับ Stamina นะ อยู่ที่ 15 นะ หรือน่าจะไม่รู้ว่าจะล็อกขนาดไหนนะ เวลาที่เราเข้าไปเล่นเนาะ ที่เหลือก็จะเป็นพวก mission shop ต่างๆ สามารถ add เพื่อนกันได้เนาะ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ไปด้านขวาบนเนาะ แล้วก็มาในส่วนของตัว setting แล้วกัน นะครับ นี่ใครอยากปรับกราฟิกนะครับสูงสุดอยู่ที่ Ultra นะ ประมาณนี้แล้วก็ตัวดาวน์โหลด patch นะครับผมโหลดไม่หมดนะผมโหลดแค่ธรรมดานะไม่ได้โหลด full นะครับเพราะฉะนั้นขนาดไฟล์ที่ผมแจ้งใต้คลิปอาจจะยังไม่เป๊ะเท่าไหร่นะวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ใครอยากลองก็ลองกันได้นะครับต้องเปิด VPN เล่นตลอดเวลานะถ้าปิดมันจะหลุดทันทีแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ